สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่รายการ After School นะคะ เป็นรายการที่เราเนี่ยจะไปติดตามชีวิตนะคะ หลังเลิกเรียนของสาวสวยหนุ่มหล่อนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาติดตามบ้านสาวสวยและการดูว่าสาวสวยคนนี้เขาจะทำอะไรแบบหลังเลิกเรียน ซึ่งได้ข่าวมานะคะ ว่าสาวสวยคนนี้เนี่ยป๊อปมากๆเลย popular ที่สุดเลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยเป็นถึงดาวคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยล่ะค่ะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยเขาเนี่ยป๊อปขนาดนั้นเนี่ยจิงก็เลยอยากจะรู้ว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาจะเป็นยังไงห้องนอนเขาจะเป็นยังไงมีอะไรเก็บซ่อนไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่านี่ก็ได้เวลาเลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเจ้าของบ้านอ่ะเขามาหรือยังค่ะ
มาหาใครคะ
อ๋อ คือว่าพอดีเราได้ข่าวอะค่ะว่าบ้านนี้เป็นบ้านของสาวสวยเป็นถึงดาวคณะของสังคมศาสตร์เลยค่ะ ที่มหาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋องั้นก็มาถูกบ้านแล้วค่ะ
มาถึงบ้านแล้วเหรอคะ
หลังนี้เลยค่ะ
หลังนี้เราเรานี่นี่คือน้องแพรปะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อน้องแพรสวยจังเลยอะ
จริงก็
<laughs> แต่ว่าขอถามนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เข้ามาถึงบ้านขนาดนี้แล้วที่เราเห็นอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือไอเนี่ยคือคือแพรเป็นเด็กแว้นเหรอคะ
เอ้ยไม่ใช
คือขับ่ไปมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็บ้านนี้ก็มีทางมีจักรยานมีมอไซค์แล้วก็มีรถยนต์เราไปมหาลัยก็จะไปรถยนต์แต่ว่ามอไซค์เนี่ยก็อาจจะแบบเนี่ยคือหาข้าวกินหรืออะไรแถวนี้อืม
อืม อ๋อ เป็นรถยนต์ แต่ว่า คือที่เราอยากรู้มันไม่ใช่แค่ว่าแพรแบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์อะไรอย่างงี้เพราะเราอยากรู้ว่าสาวสวยขนาดนี้เนี่ยนะคะ
ทำหน้าภูมิใจหน่อยเร็ว
<laughs> สาวสวยขนาดนี้เนี่ยนะคะมีชีวิตหลังเลิกเรียนเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าแบบเวลาแพรกลับบ้านมาจากมหาวิทยาลัยเนี่ยทำอะไรบ้าง
อ่า ไปคุยในบ้านแล้วกันเนาะข้างนอกร้อนนะคะค่ะเข้าบ้านมาเลย
โอเคค่ะ
เนี่ยพี่จีนเข้ามานะก่อนอื่นต้อง
ค่ะ อืม
สวัสดีเจ้าของบ้านก่อน
อ้าวไม่ใช่เจ้าของบ้านเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะนี่เลย
ใครเป็นเจ้าของบ้าน
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
โอ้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 มันทำอะไร
มันกัดอ่ะ
อ๋อ นี่คือเจ้าของบ้าน อย่ามานะขอร้องนี่เนี่ยค่ะคือเจ้าของบ้านของเรา แต่ว่าคือ
เจ้าของบ้านคือโครม
คือเราไม่ค่อยถูกโลกกับแมวเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องแพรดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะปล่อยให้เจ้าของบ้านมีชีวิตสงบสุขสบายอย่างเงี้ยดีกว่า
ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะว้าวว้าวว้าวแพรห้องเรียบร้อยมากเล
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่จีน
ย ห้องเรียบร้อยอย่างนี้คือเรียบร้อยทุกวันปะคะ หรือว่าแบบว่าเรียบร้อยเฉพาะวันนี้
อ๋ออันนี้สร้างภาพ <laughs> ไม่
อ๋อนี่สร้างภาพเรียบร้อยทุกวันหรือเปล่าเป็นผู้หญิงแบบจัดห้องเรียบร้อย
จริงๆก็ห้องก็ก็เป็น pattern นี้อยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าอาจจะแบบช่วงที่หนังอ่านหนังสือหนักเลยอย่างเงี้ยอาจจะมีเสื้อผ้ากองบนเตียงบ้างหนังสือการ์ตูนหรือว่าหนังสืออ่านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีกองบนเตียงบ้างน่ะเมื่อยไหมคะ
ค่ะ ก็จะลง อ๋อ เมื่อยค่ะ
นั่งนั่งคุยกันบนเตียงไหมเชิญเชิญก่อนเลย
รอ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 เชิญ ค่ะ เตียงสีชมพูด้วยอ่ะน่ารักมากเลย
<laughs> อ่า
แล้วห้องนี้อ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่น้องหมา
ห้องนี้คือนอนคนเดียวหรือว่านอนกับเพื่อน
นอนคนเดียวเลย
ค่ะแพรเรามาคุยกันเรื่องเรื่องบนเตียงอะไรอย่างงี้ดีกว่านะคะเรื่องบนเตียงอยู่ข้างในเตียงเลยดีกว่า
อืมคุยกันบนเตียงด้วยตามสบายค่ะตามสบาย เอาคิดซะว่าอยู่บ้านตัวเองนะคะตามสบายเลยมา
อ่า งั้นงั้นเดี๋ยวนอนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้เช้า คือจะถามว่าพอเข้ามาในห้องนี้ใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเนี่ยเป็น
<laughs> อ่าฮะ
built-in แต่บางอย่างแบบอย่างอย่างเงี้ยคือเหมือนต้องเลือกซื้อเอง
อือหือ ค่ะ
แพรมีวิธีการแต่งห้องยังไงคะ
ก็ตอนแรกเนี่ยเข้ามาในบ้านจะเป็นบ้านโล่งเลยผนังสีขาวแบบนี้
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้
อ๋อ
ปูวอลเปเปอร์แต่ว่าพอ built-in ปุ๊บก็เลยช่วยกันคิดกับเพื่อน
อืม
คือด้วยความที่ห้องเราเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมคะเตียงก็โอเคตั้งไว้กลางห้อง
ค่ะ
ส่วนนี้จะได้มีที่วางของไป ตรงนี้ก็เป็นมุมแบบทำหนังสือทำการบ้านเป็นมุมเก็บหนังสือไป ส่วนตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นอารมณ์
อืม
built-in เลยอือฮึ
อ๋อแล้วอย่างอย่างเตียงอะไรอย่างงี้เราเลือกเองหมดเลยป่ะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลยป่ะ
ค่ะ เลือกเองค่ะ ใช่ ก็จะให้เข้ากับให้เข้ากับตู้ให้เข้ากับสีผ้าม่านจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนออกทองทองใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ตู้ก็จะเป็นน้ำตาลเข้มปนน้ำตาลอ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เป็นผู้หญิงอะนะคะ ผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งก็เลย
น่ารักอ่ะ
drop drop สีน้ำตาลด้วยนี่เป็นผ้าปูที่นอนสีชมพู
อ่า แล้วอย่างผ้าปูที่
ผ้าห่มสีชมพู
อืมผ้าปูที่นอนอย่างเงี้ยจะเป็นแบบสีชมพูสีอะไรอย่างงี้ตลอดเลยป่ะหรือเราจะมีแบบอย่างอื่นด้วย
ค่ะ อืม มีมีอีกอันนึงจะเป็นสีเหลือง
ค่ะทีนี้นะเรามาดูหัวเตียงมางดีกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงทั้งเตียงทั้งตู้อะไรทุกอย่างหมดแล้วนะคะ
อืม
หัวเตียงเนี่ยเขาบอกว่า อะไรที่อยู่บนหัวเตียงอ่ะจะเป็นของสำคัญหรือว่าคนให้สำคัญ
อ๋อ
เรามาเริ่มจากชิ้นแรกดีกว่าชิ้นนู้นคือน้องหมี
<chuckles> ชิ้นนี้อะชิ้นนี้ก็เป็นสามารถในเนี้ยจะเป็นของขวัญหมดเลย
อืม ค่ะ
ของขวัญอันนี้ตั้งแต่มปลายนี่
เราไม่เอามากอดเหรอ
เป็นเพื่อนซื้อให้กอดค่ะกอดเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนมีหลายตัวอะค่ะ
อ๋อสลับกัน
มีเยอะใช่ก็แบบตั้งไว้ตั้งโชว์แต่ถ้าคืนไหนแบบอยากกอดก็ลงมากอดเป็นเพื่อนตอนมต้น
อันนี้ใครให้ เพื่อนเพื่อนหรืออะไรอะ
เพื่อน
ทำไมต้องเขินด้วยอะถ้าเป็นเพื่อนนะ
<laughs> ก็ตอนนี้เป็นเพื่อนกันเออตอนนั้นว่าอีกที
อ๋อแต่ตอนนั้นคิดเอาเองคิดเอาเอง
<laughs> โอเค
อ่าอันนี้นะเราสนใจชิ้นนี้มากเลยขอเลือกชิ้นนี้หน่อยละกันคือมันน่ารักมากเลยขอโชว์
ค่ะ อันนี้ชอบมากนี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
หมุนหมุนให้ดูหน่อย
หมุนหมุนแล้วก็จะมีไฟ
อันนี้ก็เพื่อนให้อีกว่ะค่ะ
อันนี้เป็นของโต๊ะซังค่ะเป็นของ
เฮ้ยเป็นสีด้วยอะน่ารักมากเลยอะ
ของที่ญี่ปุ่น ถ้าเกิดว่าปิดไฟนะคะห้องจะมืดแล้วก็ห้องอ่ะจะเป็นสีตามอันนี้เลยสวยมากเวลานอนไม่หลับจะเปิดอันนี้ฟัง
ซื้อที่ไหนนะอยากได้บ้าง
ของญี่ปุ่นค่ะแม่ส่งมาให้เป็นของขวัญเหมือนกันตอนมห้า
น่ารักมา ก เออเวลานอนไม่หลับอะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนให้เราได้อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่
ทีนี้เรามาถึงอันนี้ดีกว่า อันนี้ใช่สามสาวสามสาวที่อยู่
<chuckles>
อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
นี่ ใช่แล้วอันนี้ของขวัญสดๆร้อนๆเลยค่ะเมื่อ
เพิ่งได
กุมภาที่ผ่านมาปีนี้เอง
้ ค่ะตรงหัวเตียงแพรอย่างเงี้ยนะก็เป็นแบบว่าตุ๊กตาน่ารักน่ารักของขวัญมากมายเลยที่ไว้แต่งห้องนะน่ารักดีเข้ากับเตียงด้วยสีชมพูมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมไปดูดีกว่าตรงนู้นเนี่ยเห็นมีหนังสือด้วยไม่รู้ว่าแบบแพรจะเป็นเด็กเรียนหรือเปล่า เห็นแบบว่าเสือดาวอย่างเงี้ยทีนี้เรามาดูอันนี้บ้างดีกว่าตู้นี้นะคะ
<chuckles>
เห็นมีหนังสือเรียนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แต่ว่าคือนี่หลังเลิกเรียนแล้วไงไม่สนใจแล้วไม่อยากรู้เรื่องเรียนแล้วเรามาดูคือข้างล่างนี้ก็เป็นหนังสือเหมือนกันนะคะแต่เป็นอะไรเนี่ยค้นหาอัจฉริยะเรื่องน่าสงสัย
อืม อันนี้เหรออันนี้ก็จะเป็นแบบ
อันนี้คือนานหรือยังเนี่ยขอดูหน่อย
อันนี้เป็นหนังสือที่เหมือนกับว่า เราอ่านข้างหลัง คือเวลาเราซื้อหนังสือเราต้องอ่านแบบข้างหลังก่อนว่ามีอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ใช่เออ อันนี้เขียนว่า
ก็จะเป็นแบบ ทำไมปลาถึงตัวลื่น
ทำไมอะคะ
อ่าทำไมก็ต้องดูในหนังสือถูกป่ะคะ
อ๋ออันเนี้ยอยากรู้ทำไมเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถึงหยิกอะ
ทำไม ถึงหยิกถ้าเกิดว่าเป็นเส้นตรงๆเนี่ย เวลามันหักอ่ะ มันจะหักง่ายกว่าเป็นเส้นหยักๆ แล้วมันจะช่วยประหยัดพื้นที่ด้วยในซอง
อ๋อ อันนี้คือเพิ่มความอัจฉริยะของแพรป่ะ
ใช่อันนี้ก็เหมือนกับว่าก็มีความรู้รอบตัวที่โอเคเราน่าจะรู้ไว้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อแต่ว่านอกจากนั้นนะคะไม่พอนะคะ ยังมีอันนี้เพิ่มความอัจฉริยะนะคะ
ค่ะ <laughs> คนนั้น
โคนัน ใครไม่อ่านนี่หืม
อืมคือจะเป็นคน
ไม่ใช่แล้วแหละเออ
คือจะเป็นคนติดการ์ตูน ติดการ์ตูนมาก จะมีหนังสืออ่านเล่นอะไรเงี้ยเนี่ยข้างล่างจะเป็นหนังสืออ่านเล่น
มีเยอะมาก โคนันนี่มีทุกเล่มเลยป่ะคะ ติดตามมาตั้งแต่ประมาณสิบขวบ ตอนนี้ยี่สิบแล้วยังไม่จบเลย <laughs> แต่ว่าหนังสือน้อยนะจริงๆแล้วแบบว่าสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือคือมีเยอะกว่านี้แต่แบบแต่ว่าไปเก็บไว้ที่อื่นหรือว่า
ค่ะ อืม มีเยอะกว่านี้เยอะ
อืม
ห้องคือห้องจะไม่ค่อยมีที่เก็บมากแล้วมันก็จะรกด้วยมีแค่พวกนี้ก็จะอยู่ข้างล่างบ้างอยู่ห้องเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
อ๋อ ห้องนี้เนี่ยนะคะ เอาของขวัญมาแต่งห้องได้ทุกมุมเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นตู้ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาของขวัญมาแต่งได้น่ารักมากเลย เขียนว่า Happy Birthday นะคะ แต่มีหัวใจขนาดเนี้ย แพรจะแก้ตัวว่าเป็นเพื่อนอีกหรือเปล่า
พี่จีนทำอะไรคะเนี่ย
อะไรเนี่ย อันนี้คือจะแก้ตัวเป็นเพื่อนอีกไหมคะ มีหัวใจแล้วแบบ ตอนแรกตอนแรกที่เข้ามาแล้วเห็นนะ คือแบบพยายามคิดว่า
อืม
อ๋อสงสัยเพื่อนให้แน่เลย แต่เออเพื่อนคงผมสั้น แต่ใส่กางเก
นี่ไง
งนะ
นี่ไงเราผมสั้นเราผมสั้น
แล้วเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนไงคะ
สรุปใครให้ผู้ชายผู้หญิง อ่า
<laughs>
แน่
ก็ ก็เพื่อนผู้ชายเออ
อืม แต่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ใช่เขาวาดให้คือเขาแบบชอบวาดอะไรพวกนี้เขาก็เลยวาดให้
เขาชอบวาดหรือเขาชอบแพ้
เขาก็ <laughs> ไม่รู้เนี่ยอ้าอันนี้ต้องถามเขาดู
เขาชอบวาด เอออ่าขอเบอร์หน่อยจะได้ถาม
อื ม
ไม่ใช่
<laughs>
น่ารักมากเลยเขาวาดให้อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ เราก็แบบว่าเออน่ารักคือเป็นคนชอบชอบของของ handmade อยู่แล้วด้วย
อ
ก็เลยเนี่ยเอามาวางตกแต่งห้อง
ืม
เพราะอย่างที่บอกว่าเราจะเอาแบบโปสเตอร์ไปเส้นหรือว่าโปสเตอร์อะไรมาแปะแปะวอลเปเปอร์มันก็จะแบบเป็นรอยใช่ป่ะคะเราก็เลยแบบไม่ค่อยกล้า
ใช่ใช่ก็เลยเอานี้มาแทน กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภีก็จีนะส
ก็แพงนะสิ
ิ ก็ได้ค่ะวันนี้นะคะ ไหนๆเราก็อยู่ห้องแพรแล้วยอมให้แค่วันเดียวนะคะ ยอมให้แค่วันเดียวเออ
โอเคค่ะ ก็ยังดีค่ะ ก็ยังดีอะค่ะ
คือเห็นของบนโต๊ะเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยคือ
อ่า
ก็ต้องธรรมดาอยู่แล้วต้องต้องสวยขนาดนี้
แน่นอนนะคะ
สวยสวยค่ะสวย
จริงๆแล้วเนี่ยของบนโต๊ะเนี่ยเยอะแต่ว่าไม่ได้แต่งเลย
ก็สวยอยู่แล้วตื่นมาเป็นอ่ย่างนี้เลย
ใช ตื่นมาก็สวยปริงเลย
เออธรรมดามากเลย มีของชิ้นไหนที่ขาดไม่ได้หรือเปล่าคะ
ของเหรอคะส่วนมากก็จะเป็น
อันนี้คือใช้ประจำป่ะ
ใช่นี่ใช้ประจำเลย
เสืออีกแล้ว
โอ้โห <laughs> เป็นลายเสือ ถ้าของก็จะเป็นเอ่อเป็นคิ้ว
ขอลื้อนะ คิ้ว
ใช่ คิ้วก่อนแล้วก็
คิ้วที่แปลว่าน่ารักอะเหรอ
yeah
Yeah คิ้วคิ้วอะคิ้ว
<laughs> คิ้วนะคะคิ้ว
เออคิ้ว
ก็คิ้วเพราะเป็นคนคิ้วบางต้องมีแบบว่าเติมคิ้วนิดนึงแล้วก็จะเป็นแบบต้นดัดขนตาถ้าไปมออย่างเงี้ยค่ะถ้าเบาๆจริงๆต้องมีคิ้ว ดัดขนตาแล้วก็ blush on ลิปกลอส
นี่เบา
อือหือ
นี่คือเบา
blush <laughs> on ก็คือแบบให้แก้มเราเรื่อยเรื่อยลิปกลอสก็แค่แบบชมพูบาง
เดี๋ยว ดูธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ขนตานี่จะไม่ติดนะขนตาอย่างนี้ก็ไม่ติด
คือคือปัดธรรมดา
ใช่
แล้วคอนแทคเลนส์เวลาไปมหาลัยใส่ไหมคะ
ใส่ค่ะใส่
ใส่ปกติสายตาสั้นหรือเปล่า
ไม่ไม่ใส่ตาสั้น
แต่อยากใส่สวยๆบอกแล้วเบาๆ
ไม่ เบาๆ
แล้วอยู่บ้านเนี้ยแต่งหน้าด้วยหรือเปล่าคะ
แต่งแต่งแต่งแบบว่าก็จะเป็นเป็นแป้งเป็นครีมอะไรอย่างงี้มากกว่าก็คิ้วคือคิ้วจะขาดไม่ได้จริงๆคิ้วห้ามขาด
แต่งด้วยเหรอ อ๋อ คืออยู่บ้านยังไงก็ต้องคิ้วแต่แก้ม
ใช่แล้วก็ขนตายังไงก็ต้องดัด
จริงเหรอเราต้องปัดไหมอะ
เพราะว่าเป็นคนขนตายาวแต่ว่าขนตามันตกก็เลยต้องดัด
อ๋อรำคาญใช่ไหมเพื่อนเราก็เป็นแบบขนตาบนตกขนตาล่างขึ้นอย่างเงี้ยแล้วแบบมองไม่เห็นเลยก็ต้องดัดดัดดัดอะไรอย่างงี้แต่นี้ยังดีขนตาล่างไม่ขึ้นมา
ใช่ <laughs> ใช่ ค่ะ อือหือ
เออขอรื้อหน่อยละกันนะว่าอันนี้แบบนี่คือของที่ใช้ประจำใช่ไหม
แต่ว่าไม่ถ้าแบบรีบๆหรือไปไหนก็จะพกเซตนี้ไปเลย
อื
นี่ก็จะมีทั้ง
ม
มีทั้งมาสคาร่าแล้วก็เป็นแบบแบบตาอันนี้ก็จะเป็นแบบเบาๆสีชมพู
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือลิป
อันนี้ลิปค่ะ
ด้านเนี้ย
อันนี้ก็ลิปเหมือนกัน
อ๋อสีอันนี้น่ารักมากเลย
สี ใช่โอ้ยอันนี้เริ่มแบบว่า
เริ่มยุ่ยละ
เลอะละ นี่ก็จะเป็นมี
<laughs>
blush on มีแป้งด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วเนี่ยขนตาไม่ติด <laughs> ไม่ติดเลย
<laughs> ไม่ก็นี้เอาไว้ว่าเวลาออกงานไงแต่ว่าไม่ได้ติดอยู่บ้านไปหาไปมหาลัยก็ไม่ได้ติดอะไรอย่างนี้อือหือ
ขอเราออกมาออกมา ด้านนี้มีทั่วๆหนึ่งด้วยอ่ะมีอันนึงออกมาอย่างเงี้ยอันนี้คืออะไรคะ
ไหนคะ
อันนี้คืออะไร
อ๋อ อันนี้เอาไว้แบบว่าเติมเติมปลายขนตาไงคะอ่า
อ๋อเขามีเทคนิคอ่ะ
แน่นอน
อุ้ย หลุดหลุด
<laughs> นี่ค่ะ
เออ อันนี้กล่องอะไรอะคะขอดูได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะดูนะคือเราสังเกตพื้นผิวมันดูเรียบเนียนมากเลยโอ้
ค่ะ อือหือ อ๋ อ
โอ้นิ้วขาวเลย
<laughs> คืออันนี้จะขอแก้ตัวว่าไม่ใช่ฝุ่นนะคะอันนี้เป็นแป้งเป็นแป้งโรยไว้ไม่ให้มดขึ้น
แป้งเหรอคะ อ๋อพาไหมแป้งอะ
<laughs>
ตัดคะแนนนิดนึงละกันความสวยคือคือ
เออ
คือสวยอะสวยอยู่นะคะแต่ว่า
เออเพราะฝุ่นแบบไม่ค่อยได้เปิดอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้
ความสะอาดก็แล้วนี่มันเปิดยังไงอะคะมันคือหีบแพนดอร่าหรือเปล่าเปิดยากมาก
ไม่ค่ะนี่นี่ก็จะเปิดทั้งหมดโอ้โห
ๆโอ้โห
<laughs> เดี๋ยวนะ
ฝุ่นนี่แป้งโรยไว้ไงกลัวหมดคือ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช่แป้งโรยไว้คือคือเนี่ยฝุ่นจากอันเนี้ยมันแบบมามันมันเออฟุ้งมันฟุ้ง
อืมมันออกมา นี่มันมีทุกอย่างเลยนะเนี่ยมีแป้งมี
ใช่อันนี้ก็จะเป็นแป้งใช่ป่ะอันนี้ก็เป็นเอ่อ
อายแชโดว์
อายแชโด ว์อันนี้ก็จะเป็นลิปสติก
ลิป
แล้วก็ฝั่งนี้
นี่เป็นบลัชออน
yeah อันนี้ก็จะเป็นพวก
แปรงอะไรอย่างงี้
แป้งแต่หายไปแล้ว
คืออยากจะบอกว่าเซตนี้นะเอาไปแบบใช้ได้ตลอดชีวิต
อืมแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยไม่ค่อยได้ใช้
คือเยอะมากเออ
คือแบบงานข้างหลังเยอะมากแต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะมีแบบอันเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเหมือนกับแบบ อย่างเงี้ยคือเราไม่พกไปมันก็หนักใช่ไหมแล้วก็จะแยกใช้ไปแบบพรุ่งนี้มากกว่า
อืม ใช่ใช่ เพราะว่าแบบแต่ละงานบางทีงานมันแบบธีมไม่เหมือนกันใช่ไหม
อือหือ ใช่นี่แต่เขาชอบอันนี้ซีนดม
เฮ้ยหอมมากเลยอ
นี่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า blusher ไว้แบบไล่หน้าหรือว่าจะเป็นแบบไล่จูมูกอะไรอย่างงี้หอมมากเป็นกลิ่นช็อกโกแลต
ขอด น่ารักมากเลยนี่ซื้อมาจากไหน
อันนี้ซื้อมาจากสวิตค่ะตอนไปสวิตมา
สวีทเออเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยเนาะ
อือฮะ
นี่คือโต๊ะของคนสวยนะ แบบว่ามีทุกอย่างเต็มคือถ้าไปห้องจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือหือ
ก็จะมีมีแค่โต๊ะอย่างเดียว
ค่ะ อะไร <laughs>
มีโต๊ะอย่างเดียวพอค่ะ แป้งฝุ่นหวีอะไรอย่างงี้ไม่ใช้ผมหวีทำไม
ไม่ใช้ อ๋อ
อะไรไม่เข้าใจอะไรคือหวีเหรอคะแต่ว่าเราพอแค่นี้ดีกว่าโต๊ะความสวยคือเห็นอย่างนี้ก็การันตีได้แล้วว่าสวยขนาดไหน
อืม
เราไปดูดีกว่าว่าในตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะคะ ตู้ตู้น้องดอกงดงามอย่างนี้นะคะ จะมีอะไรอยู่ในตู้บ้างแล้วก็มานับดีกว่าว่าแพรเนี่ยที่ชอบลายเสือขนาดนั้นเนี่ยมีชุดลายเสือมากแค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวขอถามก่อน
อ๋อ <chuckles>
ชอบละชอบแบบ princess อย่างเงี้ยตอนเด็กๆเราใส่ชุด princess ไหม
ไม่เคย
ขอเปิดดูเลยดีกว่านะคะ
เออขอบอกว่าห้องรกมาก <chuckles> กระซิบก่อนบอกว่าห้องรกมาก
ไม่ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เฮ้ยล็อกอะยังไม่เห็นเลย
อ้อยังอ่านี่ก็จะเป็น
ก็ไม่เห็นล็อกเลยอะ
ก็คืออันนี้เป็นส่วนที่แขวนแล้วก็ยังไม่ได้ซักอีกสองตะกร้า <chuckles>
นี่ไงเจอแล้วลายเสือหนึ่งตัว
อ่านี่ก็จะเป็นเสื้อคลุมนะคะนี่
อันนี้นะคะหนึ่งตัวแล้วลายเสือ
อันนี้จะเป็นนี่
อันนี้อันนี้เป็นเสือจริงๆอ่ะไม่ใช่ลายเสือหน้าเสือเลยสองตัวแล้ว
<chuckles> แต่นะต้องขอเวลาค่ะ
แพรเกิดปีอะไรอะคะทำไมชอบลายเสือ
ถ้าเกิดปีลิงค่ะ
โอ้อันนี้อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย
อืม
อันนี้สองตัว
จะแบบว่า รกนิดนึงอันนี้ก็จะแอบแบบลายเสือเบาๆ
เออ อันนี้ก็มีลายเสือตรงเนี้ย
ในลาย
ตรงเนี้ย จุดนึงว่าสีนี้ก็น่ารักดีคือเสื้อผ้าเจ๊แกเยอะมากนะคะ เจ๊แกก็
เดี๋ยวนะคะ
ไปขุดอยู่ตรงนั้นนะมันไม่ได้มีแค่นี้ มันไม่ใช่แค่อย่างที่เห็น ปกติแพรใส่อะไรนอนนะคะ หรือไม่ใส่อะไรนอน
<chuckles> ชุดนอนชุดนอนซักอยู่เป็นเชิ้ตแขนยาวแล้วก็ปกเป็นเดรสแขนยาวเลยลายมิกกี้สีแดงเดี๋ยวเอามาให้ดูดีไหมแต่ว่าอยู่ในยังไม่ได้ซักนะทนกลิ่นได้หรือเปล่า
เออดีอยากเห็น ไม่เป็นไร คนทั้งบ้านเขาไม่ได้กลิ่นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอหนีไปห้องอื่นแล้วกัน
<chuckles> อ่าฮะได้ค่ะ <chuckles>
นี่นะคะ ชุดนอนแพรอีกอันนึงแพรเอามาให้นะคะ แต่ว่า ตัวนี้ซักยังอะแพร
ซักแล้
ซักแล้วเหรอคะอืม
ว ซักแล้วจริงๆนะ
กลิ่นกลิ่นโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าทีนี้ก็เป็นธรรมเนียมของเรานะคะ
<chuckles>
ที่เราจะต้องใส่ชุดนอนของเจ้าของบ้านค่ะกลับมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นชุดนอนของแพรที่ให้เราใส่ใช่ไหมเป็นแบบว่าชุดที่ดูหวานแหววมากเลยแบบคือตรงข้ามกับมิกกี้เมาส์มากเลยแล้วแบบรู้สึกวันนี้แต่งเต็มยศมากแพรเพราะว่าปกติเราจะเป็นคนไม่ใส่อะไรนอน
อ่า อ้าวเหรอ <laughs>
ล้อเล่นค่ะใส่เสื้อยืดเกงขาสั้นนอนเออ
อ๋อ